เพื่อนของหนูก็ไม่รู้เป็นอะไรพี่
วิ่งเปรี้ยวสนุกสุดละ
ถ้าเข้าได้ก็เข้านะ
อ้าวน้องสั่งลุยละไม่เคยขัดจัดให้ตลอดจ้า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ yippyying Channel นะคะแล้วนี้เราก็อยู่กับเกม ROV กันอีกแล้ว วันนี้มีเด็กน้อยมาเล่นกับเราด้วยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยค่ะ
ซีซั่นนี้จะกลับไปสู่พีมแล้ว ซีซั่นที่แล้วไม่ได้เล่นเลยไม่ได้แตะ Supreme เลยเนี่ยซีซั่นนี้กะจะแตะสัก80-90 ดาว
โอเคค่ะก็เข้าสู่ในเกมแล้วนะคะ
และสกินเช่าแน่เลย
ใช่
ก็เกมนี้น้องเขาเล่นคิวเลนนะคะตำแหน่งป่านะคะ ให้เด็กแบก น้องนิวอยู่ชั้นอะไรนะปออะไร
หนูก็ไปหมดแล้วดิพี่ปิดเทอมเนี่ยป.5 นี่
อย่างว่าเด็กสมัยเนี้ย ไม่เหมือน
ศึกษา
เขาไม่เหมือนเด็กยุคเรา
เราได้ไหม ได้แล้วแหละต้องได้ต้องได้ ไม่มีอันติ
จะบินข้ามมหาสมุทรไม่ได้
เขาไม่เหมือนยุคเรายุคเรายังไม่ได้จับโทรศัพท์ตั้งแต่แรก ยุคเรามันกระโดดยาง
เมื่อก่อนมีคนบอกว่ากระโดดยางแล้วเราจะเตี้ยนะ
ไม่เตี้ยหรอก
โบ
เชื่อเขาไปเรื่อย
พี่ กระโดดยางมันไม่เตี้ยนะพี่ กระโดดมันยิ่งตัวสูงนะ กระดูกมันยืดนะพี่
มัน ถามถูก
เอาบุญไหมเอาบุญเดี๋ยวไปนะ น่าจะได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วหนูมันมีอันติแล้วไม่ตายหรอก
ได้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  มี
ไม่ตาย
ต้องหาจังหวะหาจังหวะ
อ่ะเดี๋ยวพี่งานให้พี่งานให้ เอาไป
ต้องรอคลิปเขาป้อมอ่ะมันก่อป้อมอ่ะพี่
เนี่ยเห็นว่ากดอันติเนี่ยกดอัน
สวยพี่
ไม่ตาย
ไม่ตาย
ดาเมจ
นามีไม่มี
ไปเล่นมังกรไปเล่นมังกรไม่เล่นดักดักมังกร
เดี๋ยวเอาได้ก่อน
เข้ามังกรเข้ามังกรเข้ามังกร
มีบวกมีบวกมีบวก เดินเท้าตรงนี้
Has been defeated.
ยังไม่ได้ซื้อรองเท้าเลย
ROV ครั้งแรกผมหยุดแค่ rank Diamond เอง
อาวี
เล่นคนเดียวแบบ
แต่ก่อนอยู่แรงเพชรเพราะว่าตอนนั้นอาวีมันไม่พัฒนามันไม่ค่อยสนุก ตอนนั้นเล่นไอ้นี่ ตอนนั้นไปโรงเรียนเล่นไอ้นี่กระต่ายขาเดียววิ่งไล่จับอ่ะกระต่ายวิ่งไล่จับ นั่นแหละเล่นกับเพื่อนสนุกมากเลย
Oh yeah!
เพื่อนของหนูก็ไม่รู้เป็นอะไรพี่
วิ่งเปรี้ยวสนุกสุดละ
ถ้าเข้าได้ก็เข้านะ
อ้าวน้องสั่งลุยละไม่เคยขัดจัดให้ตลอดจ้า โอเคสวย
โอ้ได้ triple kill เลยใครไม่รู้ได้เลยต้องฟาร์มแล้วแหละไม่ได้เข้าป่านานเลย
นั่น
โอเคโอเคไปฟาร์มเลยให้สบายใจเลยนะ พุตตันไปหนึ่งที อ่ะแล้ว ลมเราปล่อยอะไรวิ่ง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 แฮะตกใส่หัวละ
อะไรคือปิ้งปิ้งปิ้ง อะไรคือปิ้ง อะไรคือปิ้งอะไรที่พี่พูดแบบว่าลงคอยเปิดปิ้งนิ่งอะไรไม่รู้อ่ะพี่พูดคืออะไร เพราะ ulti มันคือ ulti มันปล่อย เมล็ดถั่วเขียวลงมาพี่ มัน slow ด้วยมันเป็นแบบซีซีเยอะมาก slow ด้วย เอ๊ะขอฟาร์มหน่อยจุด
โอ้ยเน็ตกูเนาะสู
หนีได้
เอาดิโอ้ยนาตยาปล่อยอันติอะตายไหมเนี่ย
เน็ตสวยมากแต่ว่าเข้าไม่ได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลยน้องนิวได้เวลาเก็บงานแล้ว
เดี๋ยวมันมาหนี
เก็บให้หมดเก็บให้หมด เร็วนิดเดียวนิดเดียว เก็บให้หมด ได้วะเนี่ยโอ้ยเก่งมาก
ไม่รู้กด skill มั่ว ถ้าเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้คิวเลนที่เขาเล่นเป็นแบบคิวเลนที่เขาเล่นเป็นเขาได้มีก้าแล้วนั่นน่ะช็อตเมื่อกี้ น้องนิวเกือบโดน skill ulti ของมันชื่ออะไรโรลิออนเอ้ยไม่ ulti ระยะไกลอ่ะ ulti ระยะไกลรอเวทเวท เออมีคนเดี๋ยวเขา เดี๋ยว หาจังหวะก่อน สี ถอยก่อนถอยก่อนโดนล้อมโดนล้อม โดนล้อมโดนล้อมหมดทุกทิศ มันหนีไม่ได้ เพราะว่าตัวฝั่งเราเป็นตัวขาตาย เอามาเขา กด skill หนึ่งไม่ทัน โอ้โห มี flicker โยก flicker โยกมา จังหล่อเลย ช็อต flicker โยก เอ้ยมันเขาตีนี่อยู่ รอเลยรอ มันเปิด ulti ทันพี่ ไม่ฆ่าไม่ได้มันเปิด ulti ทันอะไรอะ เมื่อกี้เข้าไปปุ๊บได้เปิด ulti ทัน โอ้ย assist 7ตัวนึกว่าเป็น sup มัน skill เร็วเกินใช่ไหม เขาเรียกว่า เออ นี้แหละ ได้แล้วแหละ คือ ulti ของไม้เนี่ย เออ มันจะมีเวลาอยู่พอกดปุ๊บมันจะมีเคียวแบบถาวรถาวรแบบโดนค่า damage ประมาณพันล้านก็ฆ่าไม่ตายแต่ ถึงขีดบนหัวไหมพี่นั่นแหละถ้าเกิดมันเลยถ้ามันเลยขีดตรงกลางไปปุ๊บมันจะสามารถฆ่าได้แล้วถ้าเกิดมันยังไม่เลยขีดตรงกลางคือมันจะไม่สามารถตายได้ แต่มันต้องกดทันอ่ะถ้าเกิดกดไม่ทันมันก็ตายอ่ะยิ่งเจอตัว burst อย่างน้องคิวเรน เจอตัว burst อย่างน้องคิวเรน จริงๆเล่นยาก น้องไบร์ทกด ulti ใช่ไหมเมื่อกี้ เฮ้ยต้องถอดกล้องไปในป้อมแล้วแหละ เมื่อกี้ที่ตั้งแรกเลือด skill สอง skill หนึ่งไม่เข้าเลย มอนจะออกคิวแล้วกัน คิวมันจะได้ลงเลย เดี๋ยวเขาฮูริชากิน มอนมาวิวจ๋าพี่มาแล้วจ้ะ โอ้โหอย่างแรงอ่ะ พี่ทำไมน้องลาวิวมี skill สองมันไม่ตาย น้องลาวิวมี skill สอง รอก่อนรอส่วนนาตาย่าบอกเลยแตกแน่ ได้เหรอเฮ้ยจังหวะนี้แหละ โดน skill สองของนาตาย่า เฮ้ยอินนิด โอ้เมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้อินนิดอันไอ้นี่ skill ไหนนี่แหละที่แบบมันไถอะไถกลับหลังนะบอกเลย อินเน็ตลัดคิวที่พี่ไปแล้วลัดคิวพี่ไปแล้วนะพี่ ที่เปิดไลน์มากี่เดือนแล้ว ห้องคนเยอะจัง
ก็ดูตามชื่อกลุ่มอะ เท่านั้นแหละ ก็ชื่อกลุ่ม ROV
ที่ห้อง
2020 ไงกลุ่มเราอะ
มีชื่อด้วยเหรอ
มีดิอ้าวตายคู่เลย
หรือว่าต้องกดไปที่แบบอ๋อ2 ปีโอ้
Double kill.
อ้าว หมดตีปะเนี่ย แย่แล้ว
แล้วก็เอาคนได้อะ
อ้าว
เลี้ยงเกินที่มันหนูมันไม่ตายพี่หนู
ไฟท้ายไฟเดียวเลยนะเนี่ย
skill ใส่
จบแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้มี skill สองเหรอมันถึงไม่ตายอ่ะลาวิว skill สองมันไม่ตายเหรอ
เออนั่นดี
หนูแบบ เออกรอบมันอย่างหนาเลยพี่ อือฮะอยากเล่นไอ้นี่อยากเล่น carry อยู่
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ